สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมเนาะทางทีมงานช่อง YouTube ของเรานะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของพี่บัวนะครับผมหรือว่าบ้านของปู่โสมเขาเขียวนะครับแอดมินจะมาตามแนวทางของพี่บัวแล้วก็ของปู่ท่านเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะยังไงเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ นะครับงวดนี้ก็มาบนบานกับปู่ไว้นะครับถ้ามีโชคมีลาภกับปู่ท่านงวดนี้นะครับผมก็จะได้นำนำพวกอันพวกกล้วยนะครับผมพวกผลไม้รากไม้มาถวายให้กับปู่ท่านนะครับท่านผู้ชม
ค่ะวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายพี่บัวนะคะ แล้วก็ปู่โสมนะคะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
นะครับให้พี่บัวมาจุดธูปบอกกล่าวนะครับผมพระแม่แล้วก็บอกกล่าวปู่ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ปู่ท่านนี้ลงมาสื่อสารกับแอดมินแล้วก็พี่บัวนะครับ
ค่ะ
โอเคสาธุครับปู่ เนาะวันนี้แอดมินก็มาขอพรปู่กับย่าเนาะแล้วก็พ่อแม่นะครับผม
ค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะ
ของสุดท้ายเนาะยังไงก็ขอให้ปู่เนี่ย ดลบันดาลให้แนวทางที่มาตามวันนี้นะเข้าสามตรงๆเหมือนในงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์สามศูนย์เก้านี่ถูกตรงๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับพี่บัวเนาะ
ค่ะ
ก็สวัสดีพี่บัวนะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ขอกันมาเยอะเนาะ
จ้ะ
บอกว่าตามแนวทางปู่พิราบนะครับเพราะว่างวดก่อนก็มีโชคมีลาภกันหลายท่านเหมือนกันในงวดงวดที่ผ่านมาก็มีกันเยอะนะครับผม
ค่ะ
เนาะก็คือทุกวันนี้พี่บัวยังดูดวงหรือว่ายังทำเกี่ยวกับถอนของในพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ก็มีบ้างมีเรื่อยๆอยู่เข้ามา
อืมครับผมก็คือยังทำอยู่เนาะก็ยังมีทาง
เรื่อยๆยังทำอยู่
เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทางช่องเนี่ยมาทำกันหลายท่านอยู่
ก็มีบ้างมีบางทีก็มาดูดวงอย่างนี้ก็พอได้แล้วก็ถ้ามีถอนของเหรอ บางคนถ้าโดนของอย่างเงี้ยถ้าเป็นของเกี่ยวกับอยู่ที่บ้านเราก็ต้องไปที่บ้าน
อ๋อ อ๋อครับ
อย่างนี้แต่ถ้าโดนกับของกินของอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ถอนที่บ้านที่นี่ได้
อ่า ครับผมแต่ว่าหลักๆที่ว่ามาปรึกษาพี่บัวกับปู่สมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดูดวงเยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ต้องดูด้วย ดูดวงเยอะ แล้วก็มี
อืม
เรื่องมีเรื่องเยอะเรื่องที่เรื่องทางอะไรพวกนี้ก็เยอะอยู่
อ๋อครับ
มีปัญหาเยอะเรื่องครอบครัวก็เยอะ
ครับผมอืมปัญหาครอบครัวก็เยอะนะครับผมปัญหาแบบส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับโดนของนี่หลายท่านเหมือนกัน
ต้นของก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
อืมครับไม่มีคนเคยโทรมาบอกไหมครับว่าหลังจากมาทำพิธีไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นอย่างงี้มีไหมครับพี่บัว
ก็มีอยู่บางคนก็มีแล้วก็บางคนก็พอทำให้แล้วก็โดนซ้ำอีกก็มี
อ๋อ
โดนทำซ้ำอีก
ประมาณว่าทำหายแล้วโดนอีก
โดนอีกอย่างนี้
เออครับผม อืมนะครับผมเนาะยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่บัวเนาะแต่ว่าคนที่ทำหายขาดเลยก็มีหลายคนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีหลายคนเหมือนกัน
อืมแล้วก็ตามนี้นะเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะติดต่อนะครับดูดวงหรือว่าอยากเกี่ยวกับทำพิธีเสริมดวงเสริมเคราะห์เป็นเสริมปังนะครับผมเสริมเฮงเสริมปังเนาะก็ติดต่อทางเบอร์โทรปู่สมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินลงไว้ให้ท้ายคลิปเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มาตาม เอฟ ซี รอกันเยอะมากเลยครับผม
ค่ะ
เนาะวันนี้ก็จะให้ปู่ให้เขียนให้เลย
อ๋อค่ะ
เนาะนะครับผม
นี่ก็จะขออนุญาตองค์แม่ให้องค์ปู่พิราบท่านลงมาวันนี้
อ๋อต้องขออนุญาตองค์แม่ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมครับผมก็คือเมื่อกี้พี่บัวไปจุดธูปบอกท่านเรียบร้อยแล้ว
บอกท่านเรียบร้อยแล้ว
ทุกครั้งก่อนที่จะขอต้องจุดธูปบอกท่านก่อนใช่ไหมครับ
บอกท่านทุกครั้ง
อ๋อ
ไม่ว่าจะทำพิธีใดๆเราก็ต้องจุดธูปทุกครั้งเหมือนกัน
ครับครับผมจะทำอะไรก็คือต้องจุดขอต้องจุดบอกกล่าว
ใช่ค่ะ
เจ้าตำหนักด้วย
ใช่ค่ะ
อืม ครับผม
ให้องค์ปู่ท่านมาเนาะ
ค่ะขอเชิญองค์ปู่เนาะค่ะสาธุนะคะ
อืม
อืม อืม อืม อืมสิกเสนะเส โอ้เสนั่นสิ สกะ
โอ้ องค์องค์ย่ามาแล้วใช่ไหมครับ
องค์พระแม่
อืม
อ๋อองค์พระแม่นะ
ใช่ไหมคะ
สกะเสนะแม่มามาซะ
ครับผม อ๋อองค์พระแม่
ขอขออนุญาตองค์พระแม่เนาะมา
อืม
อืม
ขอโชคขอลาภขอให้แนวทางเข้าสามตัวอีกนะคะ
อืม
อืม
อืมเนาะ ปู่พิราบใช่ไหม
ค่ะ
อืมอืม
ครับผม มาขอโชคขอลาภ
อ่าเนาะอืม อ่างวดที่แล้วก็ปู่พิราบท่านก็ลงเนาะท่านได้บอกไว้แล้วเนาะใช่ไหม
ครับครับผม
ค่ะ
อืม
อืม
ปู่ท่านก็มาแล้ว เตรียมจะลงแล้ว
ป่าเลี้ยงครับ เอามีลูกปลานิ่นปลาได้ครับ ลูกปลาตะเพียนครับมีลูกปลาดุกพันปลาดุกลูกปลาหมอเทศพันปลาหมอเทศมากกันนะครับ เอาลูกปลาขายเงินใส่เงินเส้นครับ ขายเงินเส้นเงินยาวกันนะครับเงินปีนี้ปีหน้าจังเก็บเงินกันครับ
อืม
เอารถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงครับ สู้มือโบกควักมือเรียกกันนะครับ
อืม
ลูกปลาพันปลาครับ
อีสเกสเกนะเก
เอามีลูกปลานิ่นพันปลานิ่นครับลูกปลาดุกพันปลาดุกลูกปลาหมอเทศพันปลาหมอ
เออดีดีดี เออเดี๋ยวนี้ เออ
อืมปู่
เทศมากัน
ค่ะมา
ปู่
นะครับ
โค้งสุดท้าย
มาแล้วนะครับท่านผู้ชมอืม
นะคะ
วันนี้ลูกหลานมาขอปวดภายจากปู่เด้อปู่
เอาลูกปลาไปลงสระพันปลาไปลงบ่อกันนะครับ ขายใส่ขายเส้นครับ
อื ม
ขายเงินเส้นเงินยาวกันนะครับ
อืม โชคขอลาภ
เงินที่นี่
ครับ
อืม
ที่นาจังเก็บเงินกันนะครับ
ปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภครับปู่
ค่ะโค้งสุดท้ายค่ะปู่
อืมมาขอพึ่งบารมีปู่ครับงวดนี้
เอารถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงครับสู้มือโบกควักมือเรียก
อืมนะ
อืม
ขอแบบชัดๆเด้อค่ะเอฟ
กันครับ ปลาเลี้ยงพันปลาเลี้ยงมากกันนะครับ
ซีว่าอันเบิ่งยากไหมค่ะปู่
อืม
อืม
ครับงวดนี้ขอชัดๆเด้อปู่เด้
เอามีลูกปลานิ่นพันปลานิ่นครับ
อ
ลูกปลาดุกพันปลาดุกลูกปลาหมอเทพันปลาหมอเทมากกันนะครับ
ขอโชคลาภปู่ ตรงๆ
ลูกปลาเลี้ยงพันปลาเลี้ยงครับ เอาขายเงินใจเงินเส้นครับขายเงินเส้นเงินยาวกันนะครับ
อืม อืม
เงินที่นี่ที่หนาจังเก็บเงินกันนะครับ
อืม เออ
เตรียมหมากไว้ให้ปู่เคี้ยวก่อนนะครับผม
ค่ะ
เพราะแต่เดิมทีปู่ท่านลงมาท่านจะชอบเคี้ยวหมากนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม
งวดนี้จะมีคนมีโชคลาภกับปู่เยอะไหมครับปู่งวดนี้
อืม อืม ไม่นะ ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะอ๋อครับปู่
อืม อืม
อืม
อืมอืม เรื่องที่ให้ไปก็ดีนะอืมอันเดิมอ่ะอืม
ดีใช่ไหมครับปู่
ก็ดีนะ
อืม ครับ
อืมอืม ให้ไปก็ดีอันเดิม เลขก็สวย
อืมตัวหกสี่สองสี่นี่บ่ค่ะปู่
อืม อืมอืม
อืม
อืม
ครับ
ตัวนั้นก็สวยนะ อืม อืม อืม
ครับ
พยายามใช่ไหม
ครับปู่วันนี้มาขอโชคลาภครับปู่
อืม
อยาก อยากรู้ด้วยครับปู่ว่าเลขมันลอยไหมครับปู่อย่างเงี้ยครับไอตัวที่ปู่ให้มาแต่ทีแรกนี่มันอยู่ไหมหรือว่าปู่จะเห็นตัวมาใหม่อย่างนี้หรือเปล่าครับปู่
ค่ะ
อืม
หรือบ่ว่าตีถูกบ่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
เผื่อปู่ได้มาเพิ่มอย่างนี้เออ เผื่อปู่ได้มาเพิ่มอย่างเงี้ยครับปู่
อืมอืมอืม
อืม
อืม นะตัวเดิมไหมนะ
ค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม
อืมเหมือนหกสองเนาะ
อืม อืม โอ้
อืมตัวสุดท้ายนี่สิเป็นตัวใดเนาะค่ะปู่
อ้อ โอ้แต่ว่าค่อนข้างที่จะชัดอยู่นะ
อืม
รอบนี้ปู่เขียนชัดมากเลยนะครับท่านผู้ชม
อืมอืม
อืม
อืมอ่ะ
ครับเอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปแอดมินจะตีให้นะ
อืม
ค่ะ
ครับอันนี้ให้ดูก่อนตอนที่ปู่เขียนแต่แอดมินมีแล้วในใจนะ
อืมเนาะอืม ไหน
ตัว
ครับ
อ่ะ
ตัวใด
อ่า
อันนี้ก็ดูรู้เนาะ
หก
อืม
หกสองแม่นบ่ค่ะปู่
หก หกสองเจ็ดกับหกสองสี่
อืมได้ได้ได้นะ
แค่สองตัว
อืมอันนี้ก็ตี
เออ
ค่ะ
ได้นะเออ
หกสองเจ็ดกับหกสองสี่
อ่ะ อืมได้นะอืมอ่ะใช่ไหมที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับปู่
อ่ะอ่ะเขียนให้ดูนะอ่ะเมื่อกี้อะไรหกใช่ไหม อืม อืม
อืม
เห็นไหมตัวนี้อ่ะ
ใช่ครับปู่
ตัวนี้ก็ตีได้เบิ้ลเหมือนกัน
อ๋อ
อืมอืมเบิ้ลเหมือนกันนี่
หกสองสองใช่ไหมครับปู่
ก็นี่ อืม อืมตัวเดิมอ่ะ
อืม หกสองสี่อืมครับ
อืมอ่ะ อืมถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งมันก็จะเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมล่ะอืมตีได้เนี่ย
อืม
อืม
อืมค่ะ
ได้หมด
อืม
อันเดิมไปแล้ว
แบบนี้มันเลขแบบนี้มันลอยมาใช่ไหมครับปู่
อืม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  เลขเดิมอยู่ตัว อืม
อ๋ออยู่มันมันลอยไหมครับปู่ตัวที่ปู่เห็นล่าสุดเนี่ยครับปู่
อืม ลอยไหม มันมาแบบไหนเนาะ นิ่งๆอ่ะมันมานิ่งๆอ่ะ
นิ่งๆ ออกมานิ่งๆ
อืม
อืม
มันนิ่งๆไม่น่าลอยนะ
อืม
เรื่องไม่น่าลอย
ครับ
อืม
อืมปกติเลขจะลอยมาเนาะค่ะเนาะอยู่
อ
อืม
ไม่นิ่งอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
า ครับ
อืม อืมน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะไม่ไม่ไม่ลอยแล้วมันจะนิ่งๆมัน มาอย่างนี้แล้วก็อยู่อย่างนี้เลย
อืม
อืมมันโผล่ออกมาอย่างนี้เลย
ครับปู่อ๋อ
อืม อืม มันอยู่แบบนิ่งๆเลย
ปู่เห็นมัน ปู่เห็นเลขมันโผล่มานิ่งๆเลยใช่ไหมครับปู่
อืมอืมอืม
อ๋อ
ถามว่าคนจะได้เยอะไหม อืมไม่น่าเยอะนะ อยู่ที่คนอยู่ที่ดวงนะ
อ๋อแล้วแอดมินจะได้กับเขาไหมครับปู่
อืม อืม
แอดมินจะถูกกับเขาไหมครับปู่งวดนี้หรือว่าจะได้งวดงวดไหนครับปู่
อืมก็อยู่ที่วาสนานะ อืม
อ๋อครับ
อยู่ที่วาสนาเอฟมินนะว่าจะได้ไหม
ครับ อืม
อืม อืม
อ๋อเลขปู่สวยสวย
อืมเลขที่เลขเดิม
อืม
อืมไม่เปลี่ยนไม่แปลงดอกอยู่ยังไงก็อย่างนั้นแหละ
อืมครับปู่
อืม
ปู่เห็นมา
ใครจะต่อเติมอะไรก็ต่อเติมไป
ครับ
อืม อืม
อืม ปู่ปู่ปู่เห็นมาเหมือน เหมือนตอนที่เห็นแรกๆเลยใช่ไหมครับปู่
อืมอืม เหมือนอย่างนั้นแหละ นะอืม
อ๋อ แรกๆเห็นมายังไงตอนนี้ก็เห็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับปู่
อืมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อยู่อย่างนั้นแหละนะเหล็ก อืม พอได้อยู่นะ
อืม
พอได้กันอยู่บ้างนะแต่ไม่มากไม่น้อย
ครับ
อืมพอได้บ้าง ไม่เยอะ
อืม ครับโอ้เดี๋ยวเอาน้ำให้ปู่ก่อน
อืม ไม่เยอะพอสมควรนะ อืมอืม อืม
น้ำทานปู่
บ่หลายเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
พ่อขอน้ำหน่อย
อืม
น้ำอยู่ในตู้เย็น
อืม อืม อืม
ตัวนี้อะเนาะค่ะ
เอาน้ำ
นะ
ปู่เนาะ
ปู่
ไหน
ลูกหลานตีถูกบ่
เออ
นี่
น้อค่ะ
อืมก็ได้เยอะเอาผ้ามาจากไหนนี่อันเก่านี่
ค่ะ ค่ะ ของน้องส้มฉุน
อ๋อ
ห้าแปดหก แล้วก็แปดศูนย์
อ๋อน้องสมชุนเออสมชุนก็เลขดีนะเลขสวยนะมันก็อยู่ในนี้แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละเออ
ค่ะ อืม
อยู่รวมกันนี่แหละนะบางคนก็เอาแต่แต่เลขแต่ทางอันนั้นบางทีมันก็มันอยู่ในหน้าลอตเตอรี่มั่งท้ายลอตเตอรี่ก็มี
ค่ะ อืม
อืมมันมันไม่ได้อยู่แค่ตรงหน้าตรงหลังอย่างเดียวหรอกมันมันจะอยู่ต้นมั่งอยู่ท้ายมั่ง
เลขหน้า
อืมอืม
เลขท้าย สาม ตัว อย่างงี้เนาะค่ะปู่
อืมแล้วแต่นะ อืมอืม มันจะอยู่อย่างนั้นแหละเลขดีเลขสวย
ค่ะ
น้องให้ก็สวยโอ้ อืม ไม่ต้องเจาะจงแต่แต่ทางนั้นทางนี้หรอก เอาใส่ได้ก็ใส่ไปเถอะ อืมเจาะจงมากเดี๋ยวก็ ก็ว่าไม่ได้อีกนะอืมไม่ต้องไปเจาะจงเยอะ
ค่ะ
อืม
น้ำครับปู่
ก็ เออโอ้ อืมเนาะเออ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  เจริญเจริญเด้อ เจริญเจริญ อืมไอ้ล่างก็ไม่เอามาให้เลยล่างก็ลืมหยิบมา
อืมครับ
แล้วก็อย่าลืมของน้องส้มฉุนปู่บอกสวยอยู่นะคะ
อืม อืม
ห้าแปดหก
อืม
แล้วก็แปดศูนย์
อืม อืม
เบิดค่ะพ่อ
อืม
เลขตัวตัวนี้มันจะอยู่อยู่ใช่ไหมครับปู่
อืม
อืม มันจะเป็นลอยๆมันจะกลับหัวไหมครับปู่
อยู่ยาว อยู่ยาวนะอยู่ถึงประมาณ อืมสองถึงสามงวดนะเลขนี้
โอ้อยู่ยาว
อืม อืมสองถึงสามงวดนะแต่งวดไหนมั่งก็ไม่รู้นะไม่บอกไม่ได้นะรู้แต่ว่า
อืมครับ ครับปู่
งวดแต่ละงวดมันไม่เหมือนกันนะบางงวดมันก็ มีทั้งหลายเลขนะหลายสารพัดนะมันอยู่ตรงนั้นแหละอืม
อ๋อครับปู่อ๋อบางทีมันก็ไปออกที่อื่นอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
อืม อืม อืม
อ๋อ
อืมมันอยู่หลายงวดนะ อืม
อ๋อครับแล้ววันนี้มันจะออกไหมครับปู่ตอนค่ำครับปู่
อืม ออกไหม <chuckles> อืม พูดไม่ได้
อ๋อครับ
อืม
แต่ก็ว่ามันจะออกหลายงวดแต่ปู่ไม่รู้ว่ามันจะไปออกที่ไหนบ้างอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
อืม อืมใช่ใช่นะ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าวันที่สิบหก
มี
กรกฎาคมเฮานี่ก็สิมาอยู่แม่นบ่ค่ะปู่
อืม มี มี มีนะ อืม แต่จะอยู่ตรงไหนก็เท่านั้นแหละนะอืมพอได้นะ
อืมสาธุครับปู่ ครับปู่
อืม
เออแต่ว่าก็กลัวเลขปู่กลับหัวมากเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะ
อืม ถ้ากลัวกลับหัวก็เออเอากลับไป ก็เอากลับด้วย
ครับ
อืมเนอะแล้วแต่คนเขาจะดูพิจารณาเอา
ครับปู่ ครับ ครับปู่
อืม จะเอาตรงๆก็ไม่ได้
อื
นะ อืม
มครับเพราะบางทีปู่ก็ให้ตรงไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
อืม อืม คนรู้จักเล่นเขาก็เล่นเป็นนะ คนเล่นไม่เป็นก็ไม่ได้
อืม
อืม
ครับ
อืม คนที่รู้จักเล่น อืม
อืมครับ
อืม
ปู่นี่เก่งเนาะเห็นทั้งรัฐบาลไทยเห็นต่างต่างประเทศปู่ก็เห็นนะครับ
อืม อืม อืม
ตอนที่ปู่เขียนให้ใหม่ๆนี่ออกต่างประเทศสี่ตัวตรงๆเลยนะครับ
อืม
ใช่
ปู่
อืม
อืม
ล่าสุดก็ฮานอยแหละนะอ่ะ
อ๋อปู่รู้จักฮานอยด้วย
อืมอืม อืม นะ
เออ
มีฮานอยด้วยในนี้แหละ
เขาขอมาใช่ไหมครับปู่
อืม อืม ไม่รู้นะ แต่ว่ามันมานะ
อ๋อ
มันมานั่นนะมาฮานอยนะ
ครับปู่
อืม ในนั่นแหละ
อืมอันนี้มีคน
แต่จะอันไหนไม่รู้นะ
มีคนบอกปู่มาใช่ไหมครับปู่อัน
อืม
เลขต่างประเทศอะไรเนี่ยครับปู่
<chuckles>
อ๋อ
มาเมื่อกี้นี่
อ๋อมาเมื่อกี้ อ๋อครับปู่ อืมแล้วแล้วเลขที่ปู่เขียนให้เป็นเลขหกเนี่ยมันยังลอยอยู่ไหมครับปู่ถ้ามันถ้ามันนิ่งแล้วมันก็ไม่น่าจะกลับหัวหรือเปล่าครับปู่
อืม <chuckles> ตัวนี้ไม่แน่นะ
เออ ครับปู่
อ่าอยู่ในนี้แหละ
อืมครับ
อืม ที่คนได้คนเห็นมองเห็นเอา อืม นะ
อืมครับ
อืม
อืม
เลขกับตัวเดิมนั่นแหละไม่ไปไหนหรอก
ครับ ครับปู่
อืม อืม
อืมทีนี้ให้ให้ให้ปู่ขีดเส้นใต้ให้ลูกให้หลานหน่อยได้ไหมครับปู่
อืม
อืม ให้ปู่ขีดเส้นใต้ให้หน่อยให้ปู่วงกลมให้หน่อย
อืม นี่ค่ะ
อืม
ให้ปู่วงกลมให้ อันนี้ตัวที่ตีออกมาแล้วนะครับแอดมินตีเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีเลขของน้องส้มฉุนด้วยห้าแปดหก แล้วก็ปู่ตาโพแปดศูนย์
เออ
อืม
ปู่ตาโพนี่แปดศูนย์ตัวเดียว
ใช่ค่ะ
อืม อืม <chuckles> โอ้ย
มัน
อืม
อืมปู่ปู่
อืมเนาะ
อืม
สี่ใช่หกสองสี่นะคะ
อ๋อ หกสองสี่
อืมอ่ะ มีสองมีสองอันในนี้แหละ
อืม หกสองสี่
อืมจุดนี้จุดนี้
อืมหกสองสี่กับหกสองเจ็ดเนาะค่ะ
อืม หกสองสี่กับหกสองเจ็ด
อืมอืม นี่ อืม
อืมหกสองสองกับหกสองสี่
อืม
อืม
นั่นแหละอ่ะ อืม อ่ะ
ตามนี้เลยใช่ไหมครับปู่
อืม ตามนั้นแหละนะเลขน้องก็
อืมต้น
มีส่วนนะอืมอ่ะ
ครับ
อืม นะ
อันตัว ตัวที่ปู่ขีดเส้นใต้ใช่ไหมครับปู่ ตัวนี้มันนิ่งใช่ไหมครับปู่
อืมอืม นะ
อืม ครับแต่ว่าก็ให้กลับหัวไว้ก็ดีนะครับ
อืม
เพราะว่าปู่ท่านเคยบอกไว้ว่าบางทีเลขปู่มันก็กลับหัว
อืม อืมนะ
นะครับ แล้วแต่ดูพินิจของท่านผู้ชมนะครับ
อืม อ่ะ
นะครับ ถ้างั้นไม่รบกวนปู่แล้วเนาะนะครับ จะได้ให้ปู่ไปพักผ่อนนะครับ
ค่ะขอขอขอบคุณปู่มากๆนะคะ
อืม
อ่ะ ปู่ไปแล้วใช่ไหมครับ
ปู่ไปแล้วจ้ะ
อืม ครับผม ปู่ท่านไปแล้ว แต่ว่ากับ กับพี่บัวเนี่ย รู้สึกว่าปู่ท่านจะมาง่ายแล้วก็ไปง่าย นะครับ เป็นเป็นอย่างนี้กับทุกคนหรือเปล่าครับพี่บัว
ง่าย ก็มันแล้วแต่ช่วง แล้วแต่ช่วงของท่าน
อ๋อ เพราะว่าท่านอยู่ในตัวอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ เวลาแบบมาก็มา เวลาไปก็ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เวลามาท่านก็จะดันมาให้รู้ก่อนบางที
อ๋อ
บางทีท่านก็มาแบบบางทีก็ไม่ได้ดันเลยก็มาเลยก็มี
ครับ ครับผม
แล้วแต่ช่วงของท่าน
อืม แต่ว่าตอน ตอนที่ท่านมาเนี่ยก็เหมือนเราก็ยังมีสติอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
มีอ่ะมี
อืม
มีสติอยู่
ครับ
รับรับรู้ได้แต่ว่า จะรับรู้ได้ไม่หมด
ครับ
ท่านก็จะให้เรารับรู้ได้ไม่หมดบางบางคำท่านก็ไม่ให้เราจำ
อืม อ๋อ ครับผม ก็คืออย่างเราแบบหูตาเราได้ยินจมูกเราได้กลิ่น บางทีปู่ท่านมาเราอาจจะไม่ได้กลิ่นอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะจะเป็นอย่างนั้น
อืม เหมือนแบบเป็ดจะปิดประสาทสัมผัสเราทางไหนทางหนึ่งอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วทุกครั้งที่ ที่ปู่ท่านลงมาเนี่ย ก็เหมือนแบบ เหมือนเราแบบคุยกันปกติก็คือว่าเหมือนแบบปู่อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
ก็อยู่ในตัวเราด้วยแล้วก็ท่านก็จะคอยดูแลเรา
อ๋อ ครับครับผม
เข้าไปอย่างนี้เวลาเราออกไปข้างนอกอย่างนี้ท่านก็จะสื่อสารมาหาบอกเราให้เรารับรู้อย่างนี้
ครับ อืม ครับ ครับผม แต่ว่าพี่บัวนี่เป็นอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ
ก็นานอยู่
ประมาณกี่ปีครับพี่บัว
หลายปีอยู่นะ หลายปีอยู่
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่รับองค์ท่านมาตั้งแต่รับองค์พระแม่มาก็รวมแล้วก็ หลายปีอยู่นะตั้งเกือบเกือบสิบปีเกือบเจ็ดปีได้
ครับ
นี่แต่ถ้ามามามาอยู่เต็มตัวเต็มตัวก็น่าจะไม่ถึงเจ็ดปี
อื
เนี่ยเพราะว่าหลังจากที่รับท่านมานี้เราก็ยังยังปฏิบัติยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
มครับ ครับผม
เพิ่งปฏิบัติได้เต็มที่ก็แค่ไม่กี่ปีหลังมานี่เอง
อืม ครับผม ก็คือตั้งมา มา มาปฏิบัติแบบ แบบจริงจังเลยก็แค่ไม่ มาไม่แค่ว่า ไม่ ไม่ ไม่กี่ปี อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อืม แต่ว่าปู่ท่านมาอยู่กับเรานานแล้ว
ใช่ค่ะ
สมมุติถ้าแบบ ออกงวดนี้ตรง ๆ ที่ปู่ท่านให้มา สาม ตัว พี่บัวอยากจะสร้างองค์ปู่พิราบไว้ให้ท่านไหมครับ?
อืมจะสร้างไหมอันนี้เราก็
ร่างจำลองของท่าน
ยังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าคิดเนาะเพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจอย่างเงี้ยว่าจะทำ
อื ม ก็คือว่า เวลาปู่ท่านให้แนวทางมาเนี่ย คนในครอบครัวซื้อไม่ได้
ก็ถ้าซื้อได้ไหมเราก็ต้องดูพินิจก่อนว่าเราจะรับท่านได้ไหมแล้วเรากลัวเราแบบปฏิบัติไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าองค์ท่านก็แรงอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยกลัวเรารักษาไม่ได้ด้วย
อืม ครับครับผม อืม แล้วแล้วตั้งแต่ที่ปู่ท่านมาอยู่กับพี่บัวกับคนในครอบครัวเนี่ย
อย่างเงี้ย
เคยมีโชคมีลาภกับปู่ท่านไหมครับ?
ก็มีบ้างมีบ้าง
อืม มีบ้าง
ค่ะ
ครับ
พอได้บ้างเล็กๆหน่อย
ครับ ครับผม แต่ว่าหลังจากที่แอดมินมาขอเนี่ย ไม่เคย ไม่เคยมีโชคมีลาภกับปู่ท่านเลย
ๆอ่าโชคลาภเราก็จะมีคนรอบข้างที่ได้มากกว่า
อืมครับ
ค่ะแล้วก็
เพราะว่าร่างร่างจะไม่สามารถ
ท่านผู้ชมอย่างนี้เนาะ
ซื้อได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าบอกเขาบอกได้อยู่
อืม ครับผม ครับ
บอกเขาว่าถ้าถ้าเขาอยากซื้ออย่างเงี้ยให้เราไปชี้บอกอย่างนี้ก็พอได้
อ๋อ
อย่างเงี้ยบ้างเป็นบางครั้ง
ครับผม ก็คือบางทีก็ไปบอกคนรอบข้าง ไปบอกคนในครอบ ไปบอกคนข้างบ้าน แต่ไม่ใช่คนในครอบครัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแบบแบบเวลาเราไปข้างนอกหรืออย่างนี้หรือเขามาขายลอตเตอรี่อย่างเงี้ยถ้ามีคนเขาอยากซื้ออย่างเงี้ยเขาก็ให้เราไปดูให้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ได้พอได้บ้าง
อืม ครับ ครับผม อืม แล้วทีนี้น้อง น้องส้มฉุน ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่บัว หลังจากที่มาเขียนให้วันที่บวงสรวง
อ่าช่วงนี้น้องเงียบๆอยู่
อ๋อครับ
น้องจะเงียบๆไม่ค่อยไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ครับครับผม อืม ครับ
เงียบๆอยู่ตอนนี้
ก็คือหลัง หลังจากวันบวงสรวงไปวันนั้น ก็คือ อ
อ่าจะว่า
ไม่ ไม่ไม่มีใครมาสัมผัสเลยใช่ไหมครับ?
ถ้าวันนั้นจะว่าบวงสรวงไหมมันก็ไม่ใช่บวงสรวงเนาะแบบเราทำบุญไหว้บรรพบุรุษ
ครับ
จ้ะเพราะว่าเราทำบุญจะเข้าพรรษาแล้วด้วยเราก็เลยถือโอกาสไหว้ครูไปในตัวแค่ไหว้เล็กๆน้อยๆธรรมดา
อ๋อครับ
อย่างนี้แค่บอกท่านกล่าวรู้อย่างเงี้ย
ครับผม
ถ้าบวงสรวงจริงๆก็จะจะใหญ่กว่านี้หน่อยอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมครับ
ถ้าใหญ่แล้วก็จะไปสีก็จะเยอะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะอันนี้แค่ไปสีแบบเราไหว้ครูธรรมดาแต่
อืม ครับผม
ให้นิดๆหน่อย
ครับ ครับ ก็เหมือนเป็นการแบบจัดงานไหว้ครู
ๆค่ะ
นะครับผม ก็คือดีแล้วแหละเนาะ
จ้ะค่ะ
งวดนี้คิดว่าปู่ท่านต้องชอบใจนะครับ
ค่ะ
ไม่แน่อาจจะได้ สาม ตัวตรง ๆ ในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วรุ พี่บัวรู้สึกยังไงบ้างครับกับเลขตัวที่ปู่ท่านเขียนให้
อืมจะรู้สึกไหมมันก็
แปลกมันรู้สึกแปลกตาไหมครับ?
ก็เห็นว่าไปแล้วมันก็เลขสวยดีเลขสวยแล้วก็ดูดูดีอยู่เลขนี้น่าจะได้อยู่
อืม เออ น่าจะได้เนาะ แล้วปู่ท่านก็บอกนะครับผมว่า
น่าจะได้
มี มีคนมีโชคมีลาภแต่ไม่เยอะ
เปล่า ก็มีอยู่แต่ไม่เยอะอย่างเงี้ย
อืม ครับ
พอได้อยู่
ครับผม เนาะแล้วทีนี้แบบก่อนก่อนที่แอดมินจะมาก่อนที่ปู่ท่านจะมาลงประทับเนี่ยพี่บัวมีฝันบอกเหตุมีลางบอกเหตุก่อนไหมครับว่าแอดมินจะมาวันนี้
อืมไม่ค่ะไม่ไม่มีลางบอกเหตุแค่แค่ความรู้สึกบอกว่า
หรือว่า
ผ่านประมาณวันที่นี้แล้วนะไม่แน่ลูกไอ้มินจะมาอย่างเงี้ยอาจจะมา
อ๋อมีความรู้สึกว่าแอดมินจะมาอย่างนี้
น่าจะมาเพราะว่าใกล้ๆถึงวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา อืมครับครับผม
เพราะกะว่าถ้าแบบถ้าไม่มาวันนี้ก็จะเป็นพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้
อืมครับ
อย่างเงี้ยก็จะเป็น
ค่ะ
ผม
แบบนั้น
ก็คือมีความรู้สึกอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
อืม ครับผมเนาะก็คือปู่ท่านนี่ก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าให้ท่านผู้ชมไปดูมันอาจจะออกเป็นตัวอื่นก็ได้
ค่ะ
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 หรืออาจจะเป็นแปดศูนย์ของปู่ต้นโพก็ได้
ค่ะ
วันนั้นอืมได้ได้
แต่ว่ามันมีซ้ำกันอยู่ก็คือหกสอง
เออ
อืม
ถ้าไปตัดก็ไม่เยอะเพราะว่ามันมีซ้ำหกสองอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ๆมันหกสองสี่หกสองเจ็ดแล้วก็หกสองสอง
จ้ะ
เออส่วนใหญ่เลขจะซ้ำกันนะครับท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ
อืม แล้วปู่ปู่ต้นโพเนี่ย ท่านท่านที่มาที่ไปท่านเป็นยังไงครับทำไมถึงได้มาอยู่ตรงนี้
เอ่อที่มาที่ไปท่านเป็นยังไงนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่าสมัยตอนที่เรามาอยู่ที่เนี่ยก็มีมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเคยมีมีอยู่แล้ว
อืม ครับ
ท่านจะอยู่ตรงนู้น
อ๋อปู่ต้นโพก็คือว่าเป็นบรรพบุรุษที่อยู่มานานแล้ว
ใช่ค่ะท่านท่านอยู่มานานแล้วเป็นต้นโพประจำหมู่บ้าน
อ้อ ครับ
มีศาลมีอะไรด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีค่ะมี
อื
มีเมื่อก่อนศาลของท่านจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยเพราะว่า
ม
ค่ะ
หลังคาก็จะพังจะอะไรนี่เขาก็ทำให้ใหม่
ครับ
ทำให้ท่านใหม่
เหมือนเป็นปู่ตาปู่ประจำบ้านอย่างนี้เลยใช่
อืม
ใช่ค่ะประจำ
ไหมคะ
อืม
หมู่บ้าน
ครับผม
อืมค่ะ
อืมแต่ว่าท่านนี่มาเขียนให้ท่านมาสื่อสารกับพี่บัวใช่ไหมครับที่เขียนเลขแปดศูนย์ให้
อ่ามากับป้าที่มาวันนั้นน่ะป้า
อ๋อ
ป้าแม่ตะเคียนใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่อีกคนนึงก็คือเป็นพี่สาวของพ่อ
อ๋
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อครับ อืม
พี่สาวของพ่อวันนั้นท่านก็มาอยู่เหมือนกัน
ครับผม
ท่านเคยลงมาอยู่
อ๋อก็คือไม่ไม่ได้มาสื่อสารกับพี่บัว
ไม่ค่ะไม่
อืมมาสื่อสารกับ
วันนั้น ท่านท่านมากับป้าร่างร่างของท่านท่านจะเดินค่อนข้างจะเดินยากนิดนึงเพราะท่านปวดขา
อ๋อครับผม
ค่ะ เป็นพี่สาวของพ่อท่านจะมา
เออ ท่านเขียนเขียนให้แปดศูนย์ตัวเดียว
ท่านเขียนให้ตัวเดียวแค่นั้นเลย
อืมครับครับผม เนาะยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายยังไงก็ขอขอบคุณพี่บัวมากๆนะครับขอบคุณคร
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สวั
ับ
ค่ะ
สดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นลายมือที่ปู่ท่านเขียนให้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ หกคิดว่าน่าจะเป็นหกสองสี่หรือไม่ก็หกสองเจ็ดนะครับท่านผู้ชม เลขไม่หนีหกสองนะครับงวดนี้ สรุปแนวทางท้ายคลิปนะครับผม หกสองสี่ปู่ให้ไว้แต่ต่องวดนะครับผมอย่าลืมกับหัวเลขหกเป็นเลขเก้าด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะไม่แน่อาจจะเป็นเก้าสองสี่ก็ได้นะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผม ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ